OPD และ IPD เพื่อนๆงงไหมคะว่ามันคืออะไร เพื่อนๆหลายคนเคยสงสัยไหมคะว่าวันนี้หากเราจะซื้อประกันสักตัวหนึ่งอะค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะก็ส่งแบบแผนประกันมาให้เลยค่ะ แล้วก็มันมีอยู่สองคำค่ะ OPD และ IPD เพื่อนๆงงไหมคะว่ามันคืออะไร ค่ะวันนี้ค่ะ วิภาก็เลยจะมาไขข้อสงสัยของคำว่า IPD และ OPD ให้เพื่อนๆได้รู้กันค่ะ เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะ เริ่มจาก IPD เลยค่ะ IPD ก็คือผู้ป่วยในนั่นเองนะคะ ผู้ป่วยในคืออะไร ก็คือกรณีหากวันนี้เราเจ็บป่วยนะคะ ไปหาคุณหมอค่ะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าเออคุณเนี่ยจะต้องนอนโรงพยาบาลนะ แบบนี้แหละค่ะ เรียกว่า IPD หรือว่าผู้ป่วยในนั่นเองนะคะสองนะคะ OPD ค่ะ OPD ก็คือผู้ป่วยนอกนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ หากวันนี้นะคะ วิภาหรือว่าเพื่อนๆค่ะ ไปพบคุณหมอค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ให้ยาค่ะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าไม่ได้นอนโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียกว่าผู้ป่วยนอกค่ะ หรือว่า OPD นั่นเองนะคะ ความแตกต่างของสองตัวนี้นะคะ วิภาสรุปแบบง่ายๆให้ฟังเลยก็คือ IPD คือนอนโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ หรือผู้ป่วยในนะคะ ส่วน OPD นะคะก็คือไม่นอนโรงพยาบาลค่ะ หรือเรียกว่าผู้ป่วยนอกนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ พอที่จะแยกสองตัวนี้ออกได้แล้วใช่ไหมคะ โดยปกติแล้วนะคะ ประกันชีวิตค่ะ เกือบจะทุกบริษัทเลยค่ะ จะแบ่งสองตัวนี้อย่างเด่นชัดค่ะ OPD และ IPD นะคะ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้นะคะ จะให้วงเงินนะคะที่แตกต่างกันค่ะ และไม่ได้สามารถนำมารวมกันได้ โอเคไหมคะ สมมุติว่า OPD อาจจะมีวงเงินต่อปีนะคะ อยู่ที่เท่านี้บาท หรือต่อครั้งอยู่ที่เท่านี้บาทนะคะ ส่วน IPD นะคะ ก็อาจจะเป็นวงเงินทั้งปีนั่นเองนะคะ ว่าให้ปีละเท่าไหร่นะคะ IPD ก็จะมีลึกซึ้งเข้าไปอีกนะคะ เช่นของการนอนโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ก็จะมีเรื่องของการรักษาค่ะ ยาค่ะ อะไรอย่างนี้อีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ วันนี้นะคะ วิภาก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะพอแยกทั้งสองแบบนะคะ OPD และ IPD จากกันได้แล้วเนาะว่ามันประมาณไหนนะคะ นอนกับไม่นอนโรงพยาบาลละกันนะคะ โอเคค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กด Subscribe นะคะ และฝากกดสั่นกระดิ่งนะคะ ให้วิภาด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือเพจวิภาประกันพันล้านนะคะ ทาง Facebook นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้วิภาด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ แล้วก็สาระดีๆแบบนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย